ไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค เมื่อช่วงที่แล้วศิลปินเสริมโชคอย่างคุณโชคโชคมงคล ได้สุ่มเลือกผู้ท้าฝันดวงดีอย่างสงกรานต์จากจังหวัดนนทบุรี ให้ได้มาร้องเพลงแข่งขันกับแชมป์ในวันนี้ครับ
วันนี้ฝันของสงกรานต์ในรายการคืออะไรครับ
เอ่อหาทุนการศึกษาให้น้องชายกับหลานสาวครับ
นี่ ไม่ได้หาเพื่อตัวเองด้วย
ไม่ครับผมเรียนจบแล้วเป็นครูแล้ว
อ๋ออ๋อเป็นคุณครู
ครับผม
อ๋อแต่วันนี้มาหาให้หลานและก็น้องนะครับ
ที่ผมสมัครมารายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคนะครับเพราะผมอยากได้ทุนการศึกษาให้กับน้องชายและหลานครับน้องชายผมเนี่ยเรียนบุรุษพยาบาลชั้นปีที่หนึ่งนะครับส่วนหลานสาวผมเนี่ยก็เรียนอยู่ชั้นม หกกำลังจะเข้าปีหนึ่งตอนนี้เนี่ยผมเป็นคนเดียวในครอบครัวนะครับที่เรียนจบมหาวิทยาลัยนะครับแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าการเรียนหนังสือเนี่ยมันทำให้เราได้รับโอกาสแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆก็อยากจะส่งน้องชายและก็หลานสาวเนี่ยให้ได้เรียนหนังสือสูงๆพวกเขาจะได้มีอนาคตดีๆนะครับเพราะว่าถ้าพวกเขาได้รับการศึกษาเนี่ยก็เชื่อว่าอนาคตของเขาทั้งสองคนเนี่ยจะเป็นคนที่มีคุณภาพแล้วก็มีอนาคตที่สดใสครับ บ้านของพวกเราอยู่ด้วยกันหกคนนะครับก็มีพ่อมีแม่พี่สาวสองคนแล้วก็ผมกับน้องชายครับจนกระทั่งผมอยู่ป ห้าเนี่ยพ่อก็ประสบอุบัติเหตุครับโดนรถหลับในนะครับชนท้ายมอเตอร์ไซค์เสียชีวิตทำให้ทุกคนเนี่ยก็ต้องแยกย้ายกันไปอยู่คนละที่แม่ก็เข้าโรงพยาบาลด้วยภาวะความเครียดครับ ผมเองก็ขึ้นมาเรียนหนังสือที่กรุงเทพครับ พอมาอยู่กรุงเทพนะครับผมก็มาทำงานรับจ้างกับอยู่กับพี่นั่นแหละที่ร้านขายของชำนะครับผมก็เข้าเรียนป หก ที่กรุงเทพครับจนผมเข้าม สี่นะครับผมก็รู้สึกว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยถ้าเราเรียนหนังสือมากขึ้นเนี่ยเราจะต้องใช้เงินเยอะขึ้นผมก็เลยพยายามหาทุนครับจนได้ทุนดำรงชัยธรรมส่งจนจบปริญญาตรีครับ ผมนะครับเรียนมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับคณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาไทยหลักสูตรการศึกษาบัณฑิตครับจนวันนี้นะครับผมก็ได้เป็นครูภาษาไทยนะครับที่โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวียร์คอนแวนต์นะครับเป็นเวลาย่างเข้าปีที่สองแล้วครับที่ผมทำงานและสอนหนังสืออยู่ที่นี่ครับสิ่งที่ผมทำงานคือครูภาษาไทยเนี่ยก็ทำให้ผมมีเงินที่จะเลี้ยงดูครอบครัวได้ ในแต่ละเดือนนะครับเงินเดือนของผมเนี่ยผมก็จะส่งให้แม่ครับเดือนละ สามพัน ครับแล้วก็ให้น้องชายเดือนละ สามพัน แล้วก็จะให้กับพี่สาวครับไปจ่ายค่าค่าเช่าร้านที่เขาทำงานอยู่นะครับเดือนละ สามพันห้าร้อย ครับ ที่ผมต้องส่งเสียให้ทุกคนในครอบครัวนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเนี่ยเป็นเสาหลักของบ้านผมเป็นพี่ชายคนโตนะฮะผมก็ควรที่จะทำหน้าที่ของลูกที่เป็นตัวแทนของพ่อต่อไปนะครับผมเนี่ยตัวผมเองอ่ะผมจะไม่ได้ใช้เงินที่มาจากเงินเดือนผมก็จะไปหาจ็อบขายของนู่นนี่นั่นเพื่อเอาใช้กินอยู่ของผมเองครับรายได้ของผมตอนนี้นะครับมันก็สามารถอยู่ได้ครับแบบพอดีเลยห้ามจ่ายเยอะกว่านี้แล้วก็เราก็ใช้ชีวิตแบบประหยัดอะไรของเราไปส่วนที่ผมสอนพิเศษทำงานพิเศษต่างๆเนี่ยผมก็มาใช้ดูแลตัวเอง
ครูสงกรานต์
ครับผม
นี่เงินของเขาเนี่ย เงินเดือนเนี่ยแทบหมดเลย
ครับ เงินเดือนก็
ให้แม่ ให้น้องให้พี่ แล้วตัวเองเอาเงินจากไหนทำอะไรเงินใช้ชีวิตประจำวัน
ผมก็มี มีสอนพิเศษครับ แล้วก็มีประกวดที่แบบพวกระดับประชาชนนะครับ ประกวดแต่งกลอนวันพ่อวันแม่ อะไรเงี้ย ผมก็จะส่งไป หรือบางทีพูดก่อนผู้วายชนม์นะครับเขาจะจ้างมาแต่งกลอนผู้วายชนม์
เออ อ่ะฮะ แล้วเราก็ไปพูดแล้วก็ไปอ่านเหมือนอ่านชีวประวัติของเขา
ครับผม ครับ แล้วก็มี เอ่อ ขายของบ้างตามโอกาส
เออเงินพิเศษเหล่านี้เก็บไว้ใช้ โอ้โหน่ารักมากทำไมครูใช้พอ
คือเรื่อง เรื่องการใช้เงินนี่มัน มันอยู่ที่คนนะ ตอนที่ได้รับทุนเนี่ยจะต้องเขียนบันทึกรายรับรายจ่ายทุกเดือน อะไรเงี้ยครับ
นะทีนี้ก็ทำมาเราจะรู้เลย
ครับ
เขาเป็นนักเรียนทุนด้วยก็ได้ทุนของดำรงชัยธรรม
และ ครับผม
นะครับให้มาคุณก็เรียนจบแล้วต้องทำอะไรชดใช้ไหม
จบ ไม่ต้องครับ คือคุณไพบูลย์ ดำรงชัยธรรมนะครับ ที่เป็นเจ้าของทุนนะครับ ท่าน ท่านมีเหมือนกับปณิธานว่า ถ้าสมมุติเราได้รับโอกาสแล้ว วันหนึ่งที่เราแข็งแรงเป็นต้นไม้ใหญ่ อาจจะมีเงินมีความสามารถก็แบ่งปันไปตามความสามารถที่นักเรียนทุนแต่ละคนทำได้อะไรเงี้ย
แล้วเขากำลังทำสิ่งนั้นอยู่วันนี้ทีมงานถามเขาว่า เอ้า แล้วทำไมคุณต้องเอาเงินไปส่งหลานด้วยหลานก็ให้แม่เขาส่งที่ ทำไมต้องส่งหลานด้วย
ที่ผมเติบโตมาได้เนี่ย เพราะว่าพี่สาวผมเสียสละไม่เรียนหนังสือ แล้วก็ให้ผมได้เรียน แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ คือหลานก็จะมีหลานเล็กๆอีก ถ้าสมมุติเขาโตขึ้นเนี่ย ชุดนี้ผมส่งชุดนี้จบ ชุดนี้ก็จะได้ไปส่งชุดเล็กต่ออะไรเงี้ยครับ
อืม
จะได้เป็นทอดกัน
ก็เนี่ยแหละเห็นไหมพอเขาได้รับทุนเขารู้เลยว่าคุณค่าของทุนมันสำคัญ
สำคัญครับ
เพราะถ้าเรามีทุนมันจะไปเรียนได้ เพราะถ้าเรียนได้แล้วจบมามันก็จะมีชีวิต มีชีวิตที่ดีขึ้น นะต่อไปรุ่นต่อไปก็จะไปส่งรุ่นต่อไปเหมือนที่คุณไพบูลย์บอกไว้แบบนั้นที่คุณจำได้อ่ะเขากำลังทำสิ่งนี้อยู่
ครับ ครับผม คือเราเริ่มในครอบครัวก่อน
ครอบครัวก่อน
แล้วถ้าเดี๋ยววันหนึ่งถ้าผมโตขึ้นกว่านี้ มีอะไรมากกว่านี้ ผมอาจจะส่งต่อไปยังน้องๆในสังคมก็ได้ ในอนาคต
สุดยอดเลย
ต้องยอมรับหัวใจความเป็นครูของสงกรานต์จริงๆครับ นอกจากที่เขาอยากจะส่งน้องและหลานเรียนให้จบแล้ว เขายังมีความฝันว่าวันหนึ่งถ้ามีโอกาส อยากจะมอบทุนการศึกษาช่วยเหลือเด็กๆ ในสังคมที่ขาดโอกาสทางด้านการศึกษา เหมือนกับเขาที่ครั้งหนึ่งเคยได้รับทุนการศึกษา จนวันนี้เขาได้กลายมาเป็นแม่พิมพ์ของชาติ แต่วันนี้เขาจะได้รับทุนการศึกษาไปให้น้องกับหลานหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับการเสี่ยงโชคสุ่มเพลง ที่จะใช้ร้องในการแข่งขันช่วงหน้าครับ